ตรงเวลาชอบมากเลย ตรงเวลามากคือแบบว่าครึ่งปุ๊บปิดประตู
ชอบในโรงภาพยนตร์แบบมันมีพื้นที่ทั้งแบบโซฟาเก้าอี้แล้วก็มีพื้นที่แบบให้นอนได้ด้วยแบบแบบโอ้ดี
I like how everyone is supporting everyone. I see some like, yeah, people supporting the students, I guess. That's what I understand and I like that.
ก็หลากหลายดีแล้วก็บรรยากาศมันก็นั่งกันสบายๆ
มันทำให้รู้สึกเหมือนกับได้เรียนฟิล์มจริงๆ คือผมเนี่ยเรียน <laughs> เรียนทุกอย่างที่ไม่ใช่ฟิล์มแต่มาทำงานด้านฟิล์มแล้วคือผมเสียใจที่ไม่ได้เรียนฟิล์มนะผมรู้สึกว่าพอเห็นหนัง เจ็ดสิบ เรื่องของนักเรียนเรียนฟิล์มรู้สึกว่ามันเหมือนได้ย้อนกลับไปเรียนกับพวกคุณไอ้บรรยากาศตรงนี้ผมชอบมากๆ
โหจริงๆประทับใจทุกองค์ประกอบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง sound ทั้งงานภาพแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการแสดงค่ะนางเอกเล่นดีมากแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่เป็นตัวละครหลักนี่เล่นดีมากจริงๆแนะนำให้ไปดูเลย
มันเขินๆนิดนึง <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันด้วยแบบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงมันเป็นเรื่องแบบพอมันเป็นหนังอะค่ะปกติเราไม่ค่อยได้เล่นหนังเท่าไหร่พอมันเป็นหนังมันแบบมันมีทั้งเรื่องแบบภาพเสียงการตัดต่อ message ของเรื่องมันมันชัดแล้วมันก็มันก็รู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่ touch มากค่ะ
เราประทับใจ detail acting ตัวเอก
ชอบ detail acting เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น detail acting ของตัวเพื่อนของตัวหลักละกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามัน mood ของหนังมันไม่ตึงเครียดจนเกินไป
ใจค่ะที่น้องทำได้ค่ะเขาอุตส่าห์ทุ่มเทค่ะเพราะว่าเขาเก็บอุบมานานแม่ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนื้อเรื่องเขาไม่เคยให้อ่านเลยเขาตัดต่อเองทำเองทั้งคืนเลย
น้ำตาปริมจริงๆเพราะว่าตอนที่แบบตอนที่น้องอะทักมาตอนแรกอะคือน้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีหนังที่แบบว่าทำโดยแบบมีพี่พิมพ์เป็นแบบ inspiration อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันจะออกมาในแบบรูปลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เห็นจริงปุ๊บก็แบบน้องเก่งมากน้องปลื้มเก่งมากแบบ ยกนิ้วยกนิ้วให้เลย
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแบบพี่ผู้กำกับคือทำดีทำถึงมากรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้แบบว่ามาเล่นด้วยค่ะก็ฝากมาดูกันเยอะๆนะคะ
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ
อะไรนะฮะเอาพี่ครับเห็นเห็นหนูด้วยเหรอคะ
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับสรุปเห็นปะ